เรียนท่านประธานสภากับผมกฤษฐ์หิรัญ เลิศอุฤทธิ์ภักดีผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์เขตเลือกตั้งที่หนึ่งคนปากน้ำโพพรรคก้าวไกลวันนี้ขอหารือท่านประธานสภาผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสี่เรื่องดังนี้ครับเรื่องแรกเป็นกรณีมลพิษทางอากาศจากฟาร์มสุกรทั้งสองแห่งในจังหวัดนครสวรรค์ก็คือตำบลเนินศาลา อำเภอโกรกพระและตำบลบ้านไร่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ขอสไลด์ถัดไปครับ กรณีฟาร์มสุกรแห่งนี้ผมทราบข่าวจากสื่อในท้องถิ่นนะครับทราบว่ามีการร้องเรียนผ่านจังหน่วยงานจังหวัดศูนย์ดำรงธรรมแต่หลายเดือนผ่าน ทำได้เพียงส่งหนังสือไปมาระหว่างหน่วยงานหาได้ลงพื้นที่ทำงานอย่างมีส่วนร่วมกับประชาชนครับเรื่องนี้ผมเข้าใจถึงความยากลำบากของผู้ประกอบการครับ แต่ ไม่ได้ทำให้ท่านปล่อยปละละเลยให้พี่น้อง เพื่อนบ้านของท่านต้องระทมทุกข์อยู่กับกลิ่นเน่าเหม็นทุกเช้าค่ำแบบนี้นะครับขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งลงมือแก้ไขนะครับสองเป็นอุบัติเหตุจากรอยต่อสะพานเดชาติวงศ์ครับเมื่อเก้าพฤษภาพฤศจิกาที่ผ่านมามีผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับญาติขอให้รัฐเร่งตรวจสอบถึง อุบัติเหตุครั้งนี้และขอให้ชดเชยครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับบนสะพานเดชาติวงศ์สังเกตจากภาพนะครับจะมีรอยต่อขนาดกว้างกว่าสิบเซนติเมตรนี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ครับที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ผมขอฝากแขวงการทางนะครับ ลงพื้นที่ตรวจสอบและแก้ไขปัญหาทางวิศวกรรมแล้วก็ดูแล ครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะครับกรณีสะพานเดชาติวงศ์ เคยมีการ คิดสั้นนะครับฆ่าตัวตายนะผมขอ ให้จังหวัดนครสวรรค์นะครับผู้ว่าหรือเทศบาลนะครับเร่งติดตั้งกล้องวงจรปิดอย่างน้อยอาจจะช่วยยับยั้งนะครับการจบชีวิตจากการกระโดดน้ำนะครับซึ่งกู้ภัยอาจจะช่วยได้ทันนะครับสามคือประตูระบายน้ำคลองบางกะแหนะครับที่ชำรุดพังนะครับตำบลเกรียงไกรประตูระบายน้ำแห่งนี้ทดน้ำจากแม่น้ำน่านสู่บึงบรเพชรอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งลงพื้นที่ตรวจสอบครับเรื่องที่สี่เป็นปัญหาห้าแยกป้อมหนึ่งแยกนี้เป็นแยกวุ่นวายนะครับในเทศบาลนครสวรรค์ปัญหาการจราจรในเมืองนะครับของเราติดไม่แพ้พื้นที่ใดในเมืองไทยนะครับปัญหาอาจจะมีไม่มีการขนส่งมวลชนสาธารณะที่ดีนะครับ แต่ควรจะมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่ว่าจะเป็นการจัดระบบการจราจรนะครับหรือศึกษาการเวนคืนที่ดินทำวงเวียนเพื่อเพิ่มทางลอดใต้สะพานนะครับแล้วก็ทำงานอย่างมีส่วนร่วมกับภาคประชาชนนะครับขอบคุณครับ
ครับเรียนเชิญ